จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจันดีก็มาคั่วหอย ว่าสิอ่อมหอยพี่น้อง โอ้ย ความวุ่นวายเสียงอิหยังน้อ โก๊ะแก้วจ้วแก้วตื่นมื้อเช้ามาเนาะพี่น้องเนาะ คนเราทำมาหากิน ยายก็คั่วหอยไปตั่ว มื้อนี้ได้หอยมาอ่อม อ้าว ดีก็แล้วล่ะค่ะ โอเคเด้อค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเฮ็ดกันเนาะค่ะเนาะ เตรียมอุปกรณ์ไว้ ตอนนั้นก็เตรียมอุปกรณ์ได้แล้ว ก่อไฟได้แล้ว ก็ได้หอยเด้อค่ะนี่หอย โอ้ย ไปซื้อมาข้าวคั่ว อันนี้ก็มีพริก มีเกลือ แล้วก็มีผัก ผักหวาน ผักชี ผักชีสร้อย ของทุกอย่างนะคะ เราก็ใส่พริกก่อนค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสเด้อค่ะ นำต่อไป ก็ใส่ลงไป ให้หม้อมันเดือดนะคะ พอน้ำแกงมันเดือด เราจะค่อยใส่หอย เตรียมเครื่องปรุงไว้ก่อน ผักก็มีผักหวาน แล้วก็ผักหอม แล้วก็ผักชีสร้อยค่ะ แนวหอม แล้วก็ตะไคร้ใส่ลงไปค่ะ คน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 แหน่นิดหนึ่ง ต่อไปเราก็เอาหอยใส่เด้อค่ะ เอ้า เอ้า จับจั่งใดล่ะเนี่ย เอ้า ใส่ลงไปจ้ะ ใส่หอยลงไป พอนี้เราก็มาคนโคเลโคเลโคเลใส่กันค่ะ <laughs> ใส่หยัง ใส่หยังอีกอย่างหนึ่งใส่ใจเด้อค่ะ เอามาเบิ่งกันค่ะ โอ้ ยายก็คนไปคนมา คนไปคนมา ให้มันคลุกเคล้า ให้รสของไอ้พริกเกลือหรือไอ้เครื่องเคียงเราแกงไว้ ให้มันเข้ากับหอยเนาะค่ะเนาะ พอมันเข้ากันแล้วเราก็สักพักหนึ่ง เอาฝามาปิดไว้ให้มันฟดก่อน อ่า ต่อไปพอมันฟดแล้วพี่น้อง ปรุงเลยค่ะ ใส่ลงไป ใส่แต่ตามมัก ใส่ข้าวคั่วนำเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วข้าวเบื่อค่ะ คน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  กลิ่นหอมขึ้นแล้วเราก็คนค่ะ สุดท้าย
เบิดแล้ว
เราก็ใส่ผัก
ใส่ผักนะคะ
คนหน้าคนหลังค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งคลิป
สามาพอดีค่ะ มากินข้าวนำกัน
มื้อนี้ยายก็เฮ็ด
ใส่ผักเนาะค่ะเนาะ
อ่อมหอย
แล้วก็สุกแล้วทีนี้
มีแต่ผักหอมหอมแซ่บแซ่บค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เตรียมกินได้เลยจ้า